สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน ผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ อยากจะให้เน้น ดาวศุกร์นะคะ ใครที่มีดาวศุกร์อยู่ในเมถุนนะคะ สามารถฟังคลิปคลิปนี้ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ทราบสามารถใส่วันเดือนปีเกิดและเวลาที่คุณเกิดตรงกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่ทราบเวลาเกิดสามารถฟังจากวันที่เกิดนะคะ ที่พูดไปตอนต้นคลิปได้เลยนะคะ ก็เรามาอัปเดตดวงดาวกันนะคะ ของเดือนตุลาคมนะคะ ก็วันที่ เจ็ด ตุลานะคะ ดาวศุกร์เดินหน้าเข้าสู่ราศีธนูนะคะ เรือนของ partner หุ้นส่วนคู่ครองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรือนที่ดีเรือนหนึ่งเลยนะคะ ในการอ่านความรักนะคะ เรามาดูไพ่กัน ไพ่ก็ดีมากๆด้วยนะคะ มีไพ่ Major Arcana เนี่ยสองใบนะคะ ก็จากการเปิด ห้า ใบเราถือว่าเยอะนะคะ ก็ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่หกถ้วย ใครที่รอคนรักเก่ากลับมานะคะ รับรองว่ากลับมาแน่นอนนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็คือพฤษภกันย์มังกรนะคะ The World เนี่ย เอ่อ ขึ้นมาติดกับไพ่สามเหรียญหมายถึงการกลับมาช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ เขาเรียกว่าจบแบบ complete นะคะ ใครที่มีปัญหาเราต้องตัดสินใจเลือกไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ The Lover นะคะ อยากจะให้คุณตัดสินใจดีๆนะคะ เพราะตอนนี้คนที่มีดาวศุกร์ที่ปลายองศาของราศีเมถุนเนี่ยก็จะโดนเนปจูนนะคะ เนปจูนทำมุมพอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของคุณต้องตัดสินใจให้ถี่ถ้วนนะคะ จริงๆแล้วคนราศี เมถุนนะคะ จะเป็นคนที่คิดเร็วทำอะไรเร็วนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะ มันต้องคิดเยอะๆนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็ สรุปนะคะ ใครที่รอคนรักกลับมา มีโอกาสกลับสูงมากนะคะ และทีนี้ เพราะว่ามันมีไพ่ very soon นะคะ very soon ก็คือเหมือนกับสิ่งที่คุณคิด คุณตัดสินใจเนี่ย มัน มันกำลังมาแล้วนะ เหมือนกับว่าคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะ รักคนคนนี้นะคะ หรือว่าคุณจะไม่รักคนคนนี้นะคะ การตัดสินใจเร็วๆนี้กำลังจะกลับมา แต่คิดว่า คนรักเก่ามีโอกาสกลับมาสูงมากๆนะคะ แล้วก็มันมีไพ่ trust นะคะ ก็คือการเชื่อใจนะคะ have faith นะคะ ก็คือศรัทธานะคะ ในความรัก ในความ เขาเรียกว่ามี มีคิวปิดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่า เอ่อ ผู้ชายคนนี้เขาเหมือนยื่นมือออกมานะคะ เหมือนกับว่า โอเค บอกคิวปิดว่าไม่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ต้องยิงธนูมาอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เหมือนกับเขาจะยิงใส่ผู้หญิงคนนี้ แต่คือคนนี้บอกว่าไม่เป็นไร ฉันจะ เขาเรียกว่าให้ความไว้ใจ หรือผู้หญิงคนนี้ต้องไว้ใจฉันนะคะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ เพราะว่า ดาวพฤหัสเนี่ยกำลังจะเดินหน้าในเรือนที่เก้านะคะ ก็คือเรือนของ ต่างชาติการศึกษานะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะไปเรียนต่อมีโอกาสไปเรียน แต่ว่าการเรียนการทำงานนะคะ ถ้าเกิดคนทำงานวัยทำงานก็มีโอกาสไปทำงานต่างประเทศได้นะคะ ทีนี้ความรักมันก็จะมีระยะทางเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ การเชื่อใจเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ เพราะว่ามันจะมีมันจะเป็นความรักที่มีระยะทางนะคะ เอ่อมันก็ค่อนข้างยากนะคะสำหรับความรักแบบนี้นะคะ ต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันสูงทีเดียวนะคะสำหรับคนโสดแล้วกันนะคะสำหรับคนโสดก็คือมีโอกาสเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ชาวราศีเมถุนได้เหมือนคุณนะคะ ก็ The World หมายถึงชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเปลี่ยนใจง่ายด้วยนะคะ ด้วยความที่เป็นธาตุลมเนาะ และเป็นคนที่ ถ้าเกิดคนคนคนนี้คุยด้วยแล้วรู้สึกว่าคุยแล้วอยากคุยอีก คือมีอะไรให้คุณค้นหาตลอด ไม่ใช่คนน่าเบื่อเนาะ ก็จะอยู่กับคุณได้นาน คุณเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เบื่อนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเบื่อคู่คุณแล้วเนี่ย คือพยายามหาอย่างอื่นทำนะคะ ให้ความรักมันไปต่อได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราศีอะไรโดดเด่นนะคะ พิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าขี้หึงนะคะ เป็นคนที่รักใครรักจริง เกลียดใครเกลียดจริงนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวเจ้าชู้นะคะ แล้วก็ดาวยูเรนัสนะคะ ดาวยูเรนัสนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในราศีพฤษภนะคะ ดาวยูเรนัสในพฤษภเนี่ยก็คือเรือนที่สิบสองของคุณ อย่างที่บอกว่าเวลาดาวมันเข้าสู่เรือนสิบสองเนี่ย ความรักที่มันไม่ชัดเจน ความรักที่มันไปไปมามานะคะ ก็ความรักที่เป็นความลับนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณต้องตัดสินใจนะคะ ว่าต้องเลือก หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยยังเป็นตัวเลือกอยู่ บางครั้งคุณอาจจะตัดสินใจออกมา ไพ่จบก็คือจบแบบ complete นะคะ จบแบบ สมบูรณ์ นะคะ คือตัดสินใจหรือความรักที่คุณมีอยู่เป็นความรักที่มีระยะทางนะ คุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อยนะคะ กับความรักแบบนี้แล้วก็ตัดสินใจออกมาได้นะคะ ก็แนะนำนะคะ ตอนที่ดาวพฤหัสเดินหน้าแล้วก็จะดีมากๆนะคะ หลังวันที่ สิบแปด ตุลาคมนั่นเอง เรามาดูกันว่าตัวเลขนี้บอกอะไรเราได้บ้าง อ่า หกนะคะ หกเนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่า หกวันหลังจากนี้ก็ได้นะคะ หกวันหลังจากนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็ ตีไปสักประมาณขอดู ดาวจรนิดนึงนะคะ ก็ เดือนตุลาคมนะคะ วันที่หกนะคะ ก็คือมีนิวมูน ในราศีตุลนะคะ อาจจะมีข่าวดีนะคะ หรือการตัดสินใจหลังจากวันนั้นนะคะ ก็จะดี เพราะวันที่เจ็ดเนี่ยดาวศุกร์ก็เดินหน้าเข้าสู่ราศีธนูแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆที่คุณรอนะคะ very soon อาจจะมาช่วงวันที่หกก็ได้นะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะ ข่าวที่รออยู่คนเก่าที่รออยู่นะคะ อาจจะได้ข่าววันที่หกนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาฟังกัน ถ้ามีคำถามอะไรสามารถใส่ไว้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ จะมาตอบให้นะคะ สวัสดีค่ะ